พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณนครมาตุราแคว้นมคธ ตรัสสอนภิกษุทั้งหลาย ให้พึ่งตนพึ่งธรรม และเจริญสติปัฏฐานสี่ แล้วตรัสเล่าเรื่องรัตนะเจ็ดประการ ของพระเจ้าจักรพรรดิ พระนามว่าทัตหเนมิ คือหนึ่งจักร ลูกล้อรถแก้ว เรียกว่าจักกรัตนะ สองช้างแก้วเรียกว่าหัตถิรัตนะ สามม้าแก้ว เรียกว่าอัสสรัตนะ สี่แก้วมณี เรียกว่ามณีรัตนะ ห้านางแก้ว เรียกว่าอัฐิรัตนะ หกขุนคลังแก้ว เรียกว่าคหปติรัตนะ เจ็ดขุนพลแก้ว เรียกว่าปรินายกรัตนะ พระเจ้าทัตหเนมิต ตรัสสั่งบุรุษคนหนึ่งให้คอยดูว่า จักแก้วเคลื่อนจากฐานเมื่อไหร่ให้มาบอก จำเนียนการล่วงมาเมื่อจักแก้วเคลื่อนจากที่ บุรุษนั้นก็ไปกราบทูล พระองค์จึงตรัสเรียกราชบุตรองค์ใหญ่ มอบราชสมบัติให้แล้ว ปรงพระเกศาและพระมัสสุ ทรงผ้ากาสายะออกผนวดเป็นบรรพชิต เมื่อออกผนวดเป็นราชฤาษีได้เจ็ดวัน จักแก้วก็อันตรธานหายไป พระราชาพระองค์ใหม่ ก็ทรงเสียพระราชหฤทัย เข้าไปเฝ้าพระราชฤาษีเล่าความถวาย พระราชฤาษีก็ตรัสปลอบว่า จักแก้วเป็นของให้กันไม่ได้ และทรงแนะนำให้บำเพ็ญ จักกวัตติวัตรคือข้อปฏิบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ มีฐานะอยู่ที่เมื่อปฏิบัติแล้ว จักแก้วอันเป็นที่ มีกำตั้งพันมีกง ดุมสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง จักปรากฏขึ้นแก่พระราชาผู้รักษาอุโบสถ ในวันอุโบสถสิบห้าค่ำ ผู้ขึ้นสู่ชั้นบนปราสาท กราบทูลถามว่า วัดอันประเสริฐของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นอย่างไร ตรัสตอบว่าหนึ่ง จงอาศัยธรรมสักการะ เคารพนับถือธรรม ให้ความคุ้มครองอันเป็นธรรมแก่มนุษย์และสัตว์ ไม่ยอมให้ผู้ทำการ อันเป็นอธรรม เป็นไปได้ในแว่นแคว้น สอง ผู้ใดไม่มีทรัพย์ ก็มอบทรัพย์ให้ สาม เข้าไปหาสมณพราหมณ์ ผู้เว้นจากความเมาประมาท ตั้งอยู่ในขันติ โสรจะ และถามถึงสิ่งที่เป็นกุศล อกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ ควรเสพ ไม่ควรเสพ อะไรทำเข้าเป็นไปเพื่อเสียประโยชน์ เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน อะไรทำเข้าเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อสุขตลอดกาลนาน เมื่อฟังแล้วก็รับเอาสิ่งที่เป็นกุศลมาประพฤติ นี้แลคือวัตรอันประเสริฐของพระเจ้าจักรพรรดินั้น หนึ่ง พลกายคือกองทหารที่อยู่ใกล้ชิด ซึ่งเป็นอารักขาอันเป็นธรรมะ สอง กษัตริย์ สาม ผู้ติดตาม สี่ พราหมณ์คฤหบดี สี่ ชาวนิคมชนบท ห้า สมณพราหมณ์ หก เนื้อและนก เจ็ด ชาวนิคมชนบท แปด ขัดขวางผู้ทำการที่ไม่เป็นธรรม เก้า เพิ่มให้ทรัพย์แก่ผู้ไม่มีทรัพย์ สิบ เข้าไปหาสมณพราหมณ์และถามปัญหา และแล้วอธิบายต่อไปว่าแยกเป็นสิบสองข้อก็ได้ คือแยกคฤหบดีออกจากพราหมณ์ แล้วแยกนกออกจากเนื้อ แต่ที่ข้าพเจ้าย่อเหลือเพียงสาม ก็เพราะประเด็นแรกมุ่งไปในทางเคารพธรรม ให้ความคุ้มครองอันเป็นธรรม และปราบอธรรมจัดเป็นข้อที่หนึ่ง เมื่อพระราชาผู้เป็นราชบุตรกระทำตาม จักรแก้วก็ปรากฏขึ้นตามที่พระราชฤาษีทรงกล่าวไว้ พระราชาจึงทรงถือน้ำเต้าด้วยพระหัตถ์ซ้าย ทรงหมุนจักรแก้วไปด้วยพระหัตถ์เบื้องขวา รับสั่งว่า จักรแก้วอันเจริญจงหมุนไปเถิด จงมีชัยเถิด แล้วยกกองทัพมีองค์สี่ ติดตามไปทั้งสี่ทิศ จนจดสมุทร สั่งสอนพระราชาในทิศนั้นๆ ให้ตั้งอยู่ในศีลห้า และมอบให้ครอบครองสมบัติต่อไปตามเดิม เมื่อได้ชัยชนะในทิศทั้งสี่แล้ว ก็เสด็จกลับสู่ราชธานีตามเดิม พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก และที่เจ็ด ก็เป็นอย่างนี้ พระเจ้าจักรพรรดิที่เจ็ด เมื่อออกผนวด และมอบราชสมบัติแก่พระราชโอรสแล้ว จักรแก้วก็อันตรธานหายไป พวกอมาตย์ราชบริพารก็ถวายคำแนะนำเรื่องวัดของพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชาสดับแล้วก็ทรงจัดการรักษาคุ้มครองอันเป็นธรรม แต่ไม่พระราชทานทรัพย์แก่ผู้ไม่มีทรัพย์ ความยากจนก็ไพบูลย์ เมื่อความยากจนไพบูลย์คนก็ลักทรัพย์ของผู้อื่น ราชบุรุษจับได้ก็นำมาถวายให้ทรงจัดการ เมื่อทรงไต่สวนได้ความเป็นสัตย์ และทราบว่าเพราะไม่มีอาชีพ ก็พระราชทานทรัพย์ให้ไปเลี้ยงตน เลี้ยงมารดาบิดา บุตรภริยา ประกอบการงานและบำรุงสมณพราหมณ์ ต่อมามีคนลักทรัพย์ของผู้อื่นและถูกจับได้อีก ทรงไต่สวนได้ความเป็นสัตย์อย่างเดิม ก็พระราชทานทรัพย์อีก ข่าวก็ลือกันไปว่าถ้าใครลักทรัพย์ ก็จะได้พระราชทานทรัพย์ คนก็ปรารถนาจะลักทรัพย์กันมากขึ้น ต่อมาราชบุรุษก็จับคนลักทรัพย์ได้อีก แต่คราวนี้พระราชาทรงเกรงว่า ถ้าพระราชทานทรัพย์ การลักทรัพย์ก็จะเพิ่มยิ่งขึ้น จึงตรัสสั่งให้มัดโกนศีรษะ พาตะเวนไปตามถนนหนทาง ด้วยบันเดาะเสียงกล้าว นำออกทางประตูพระนครด้านใต้ ปราบกันอย่างถอนรากถอนโคนตัดศีรษะเสีย เมื่อมนุษย์ได้ทราบข่าว ก็พากันสร้างศัสตราอันคมขึ้นและคิดว่า ถ้าลักทรัพย์ใคร ก็จะต้องตัดศีรษะเจ้าทรัพย์บ้าง จึงเกิดการปล้นหมู่บ้านนิคมนครและปล้นในหนทาง